สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับ มาวันนี้ก็มาเจอกันอีกเหมือนเช่นเคยนะครับ มาคลิปนี้ก็จะพาพี่น้องมาดู พระเครื่องพระบูชานะครับ เป็นพระบูชา เป็นพระบูชานะครับ เป็นพระ พระแก้วมรกตทองคำทรงเครื่องนะครับ นะ พระแก้วมรกตทองคำทรงเครื่องนะ มี เพื่อนบ้านนี่แหละนะนำพระองค์นี้มาให้ผม เป็นสื่อกลางนะครับถ่ายทอด ทาง YouTube นะทางอินเทอร์เน็ต ผ่าน ไปถึง พวกเซียนต่างๆที่อยู่กรุงเทพมหานครหรือ เซียนที่อยู่ต่างจังหวัด ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเซียนใหญ่หรือเซียนน้อยก็แล้วแต่นะครับ นะ ให้ดู พระองค์นี้นะครับ นะ เจ้าของพระองค์นี้บอกว่า พระนี้เป็นพระ แก้วมรกตทองคำทรงเครื่องนะ แต่จะ เปิด สองล้านนะครับแกตั้งราคา สองล้านนะครับตั้งราคาไว้สองล้านนะเอามาให้ผมดู และให้ผมเป็นสื่อกลาง ถ่ายทอดออกไป สู่ประชาชน ทุกคนนะครับที่มาดูคลิปนี้ก็ จะได้ตัดสินว่าพระองค์นี้นะ นะสมราคาหรือไม่ ตั้งราคาไว้สองล้านนะ เอามาให้ผมดู นะครับ นะ ผมก็บอกว่าถ้าเอามาให้ผมลงให้นี่ต้องเสียเงินนะ นะต้องเสียค่านะ เอาเสียก็เสีย แกว่างั้นนะ แต่ต้องขายได้นะถึงจะเสียให้ นะต้องขายได้ถึงจะเสียจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้แกว่างั้นนะ เอาเอาก็เอาเอายังไงก็เอาวะ นะ เอามาให้ผมดูอันดับแรกผมดูซะก่อนนะ นะผมดูแล้วผมก็ดูตรงนี้นะ ดูจุดนี้ครับ นี่ นะ ดูตรงจุดนี้นะครับนี่ผมวงกลมไว้นี้นะครับ ผมดูแล้วผมก็บอกว่าพระนี่มันเป็นพระ ที่ชำรุดนะเป็นพระชำรุดพระไม่เต็มร้อยนะครับ พระไม่เต็มร้อยพระชำรุดพระ หักบินนะครับเป็นพระหักบินนะ ดูให้ดีๆนะครับจะเห็น เม็ดกลมๆเนี่ยหายไปประมาณสอง ประมาณสองเม็ดนะครับนะเป็นพระที่หักบินพระไม่เต็มร้อยนะครับ นะจุดที่สองที่ผมดูนะครับ ผมดูจุดนี้นะครับ นะ ผมดู ดูให้เห็นชัดๆนะครับนี่ครับ ดูใบหน้าขององค์พระนะครับ นะ เป็นพระที่ ไม่คมชัดลึกนะครับเป็นพระที่ตื้นๆนะ ดูชัดๆแล้วเป็นพระที่ตื้นๆเบลอๆนะครับ ไม่คมชัดลึกนะ ดูตรงปากของหลวงพ่อนะดูตรงปากของพระองค์พระนะเป็นตื้นๆนะครับ นะ มันจะเป็นไปได้หรือพระแก้วมรกตทองคำ ลักษณะอย่างนี้นะ ผมก็บอกนะบอกเจ้าของพระองค์นี้นะครับ แกก็ ดันอยู่นั่นแหละว่าเป็นพระทองคำ นะเป็นพระแก้วมรกตทองคำ นะแกก็ยืนยัน อยู่นั่นแหละนะครับ ว่าเป็นพระทองคำนะนะ ผมบอกแล้วว่ามันไม่ใช่ทองคำอาจจะเป็นพระ ทอง เหลืองหรือทองสำริดประมาณนี้นะ แกก็ไม่เชื่อนะ เนี่ยแกดูตรงนี้นะครับแกดูตรงจุดนี้นะ ดูตรงจุดนี้ครับนี่ นะ ตรงปลายเศียรพระเนี่ย แกบอกว่าตรงนี้ทองคำแท้ๆแกบอกนะ เป็นพระทองคำแท้ๆนะ พระทองคำพระแก้วมรกตทองคำทรงเครื่องแกบอกอย่างนั้นนะ แกเปิดสองล้านนะครับ นะ ผมดูแล้วผมก็บอกว่าโอ้ยมันไม่ได้หรอกไม่มีใครเอาหรอกสองล้านนะนะ ไม่มีใครเอาสองล้านนะ นะ ดูยังไงจะเป็นทองคำผมดูแล้วไม่ใช่ทองคำนะ แกก็ยืนยันอยู่ว่าทองคำทองคำนั่นแหละนะ เอา ถ้าอย่างนั้นก็ให้พวกเซียน ที่อยู่ทางกรุงเทพมหานครเป็นผู้ตัดสินนะเซียนใหญ่เซียนน้อยต่างๆที่อยู่ต่างจังหวัด ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็ให้ดูนะ ให้ตัดสินว่าเป็นทองคำหรือทอง เหลืองหรือทองสำริดนะ ใครที่เข้ามาดูก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นะ นะครับอย่าลืมคอมเมนต์มาด้วยนะครับว่าพระองค์นี้นะเป็นทองคำหรือว่าทอง ธรรมดา นะ จะเป็นทองคำหรือทองสำริดหรือทองเหลือง ก็ ให้คอมเมนต์มาบอกนะครับนะครับ คอมเมนต์มาบอกด้วยนะครับ นี่ครับ นะ ดูให้ชัดๆนะครับนี่ด้านหลังนะครับ นะ ไม่ใช่ นะครับ ดูด้านหลังครับนี่นะ นะครับนี่ครับด้านหน้าครับ นี่ครับด้านหน้านะ นะครับ นะ นะครับนี่ครับด้านหน้าดูให้ชัดๆนะครับ นี่ครับ นะ ดูให้ชัดๆเลยนะครับดูให้เห็นแบบชัดๆเลยนะครับ อ่าจะบอกว่าเป็นพระทองคำ นะเป็นพระแก้วมรกตทองคำ ทรงเครื่องแกว่าอย่างนั้นนะ นะ จะเปิดสองล้าน นะผมก็บอกว่าไม่ได้หรอกสองล้านไม่ได้มันแพงเกินไป นะมันแพงเกินไปสองล้านนะ นะ แกก็บอกว่าเอ้าถ้างั้นก็ สักหนึ่งแสนได้ไหม เปิดสักหนึ่งแสนได้ไหม เอาก็แล้วแต่นะ จะเปิดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ แต่ต้องให้ผ่านตาเซียนเสียก่อน นะ ก็เลยลงคลิปมาให้พี่น้อง ได้ดูกันนะครับ นะให้ประชาชน ทั่วๆไปได้ดูด้วยกันนะครับ นะถ้าใครดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ นะ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นมาได้นะครับหรือใครที่ สนใจอยากจะโทรติดต่อก็ได้นะครับอย่าลืมโทร นะเบอร์โทรก็จะลงไว้ใต้คลิปนะครับใต้คลิปนี้นะครับ นะเบอร์โทร นะครับโทรมาปรึกษาหารือโทรมา พูดคุยกันได้นะครับนะ สำหรับพระองค์นี้นะครับ หรือว่าใครจะสนใจอยากจะเช่าบูชาก็ โทรมาคุยกันก่อนนะครับ นะ นะครับ นะผมบอกว่า จะแท้ คนเดียวอยู่บ้านนะมันไม่ได้หรอก พระแท้นะต้องแท้ ใครเห็นก็ต้องบอกว่าแท้นะ นะใครดูก็ต้องแท้นะ คนอื่นดูก็ต้องแท้ไม่ใช่ว่าแท้ แต่เจ้าของพระคนเดียวไม่ได้นะขายไม่ได้ถ้าแท้อยู่คนเดียวมันขายไม่ได้ไม่มีใครเอา นะ คนอื่นดูก็ต้องแท้ด้วยนะครับมันถึงจะขายได้นะ ก็เลยลงคลิปมาให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับ นะ อย่าลืมสุดท้ายก็อย่าลืม คอมเมนต์มาบอกหรือโทรมาคุยพูดคุยกันได้นะครับ นะครับ คลิปนี้ก็ พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ